Smart Watch ราคาสบายกระเป๋า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ต้องนี่เลย AXON C วัน Pro Smart Watch เอาใจสายรักสุขภาพ ทั้งวัดความดัน อัตราการเต้นของหัวใจ นับแคลอรี่ แจ้งเตือนสายโทรเข้า ฟังก์ชันจัดเต็มในราคาที่ใครก็ให้คุณไม่ได้ จะดีกว่าไหม ถ้านาฬิกาของคุณสามารถแจ้งโทรเข้าโทรออก หรือว่าแจ้งเตือนโซเชียลได้ ซอขอแนะนำ AXON C วัน Pro เวลาที่กำลังโฟกัสกับการทำงาน Smart Watch ก็ช่วยแจ้งเตือนสายสำคัญ แจ้งเตือน Messenger และโซเชียลมีเดีย สามารถอ่านข้อความได้ทุกที่ รองรับภาษาไทย ตัวหนังสือไม่เด้ง ไม่เพี้ยน ตอบโจทย์การใช้งานตลอดทั้งวัน และยังรับประกันสินค้าให้อีกถึง สอง ปีเต็ม AXON C วัน Pro ดีไซน์ใหม่ กระทัดรัดไม่ซ้ำใคร น้ำหนักเบา ทนทานกว่าทุกรุ่นในท้องตลาด ใส่แล้วดูดี สบายข้อมือ มีให้เลือก สาม สี มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสเต็มระบบ Full Touch Screen ปรับความสว่างได้ ห้า ระดับ สีสันสวยสดสมจริง ตอบสนองการทำงานได้ดีเยี่ยม ลื่นไหลไม่มีสะดุด และยังสามารถเปลี่ยนภาพหน้าจอได้มากกว่า หนึ่งร้อย แบบ จะเลือกตามธีม หรือจากรูปในมือถือก็ทำได้สบายๆ สายซิลิก้าเจล แข็งแรงมีความยืดหยุ่นสูง ไม่อึดอัด ลดการระคายเคืองจากเหงื่อ จะใส่ออกกำลังกายหรือทำงานก็พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ กันน้ำ กันฝุ่น ทนทานต่อทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมที่ไหน ทำงานออกกำลังกาย จะลุยแดด ลุยฝน ก็ใส่ได้ทุกที่เลย ซี วัน Pro สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งระบบ iOS และ Android เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป AXON Connect บนมือถือ แค่นี้ก็พร้อมใช้งาน และที่ว้าวสุดๆ ก็คือสายชาร์จ แค่เสียบช่อง ยู เอส บี จะชาร์จที่รถหรือที่ไหนก็สะดวกสุดๆ เคยไหม ลืมโทรศัพท์ไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ แค่เชื่อมต่อนาฬิกาก็สามารถหาเจอได้ สำหรับสายรักสุขภาพต้องไม่พลาด Smart Watch C วัน Pro ถูกอัพสเปค เพิ่มฟังก์ชันการทำงานแบบจัดเต็ม วัดออกซิเจนในเลือด วัดความดัน นับแคลอรี่ นับก้าว วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดคุณภาพการนอน และสายสปอร์ตตัวนี้ครบจบในตัวเดียว วัดการเผาผลาญแคลอรี่ได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็น เดิน วิ่ง ฟุตบอล แบดมินตัน บาสเกตบอล ปั่นจักรยาน กระโดดเชือก ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายการออกกำลังกายของคุณ สำหรับใครที่สนใจ AXON C วัน Pro ทางเรารับประกันสินค้าให้ถึง สอง ปีเต็ม พร้อมบริการ call center สองร้อย คู่สาย และรางวัลการันตีคุณภาพมากมาย สำหรับ สามร้อย ท่านแรก โปรโมชั่นวันนี้รับฟรี สอง รายการ หูฟังสุดพรีเมียม มูลค่ากว่า สามร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลย หนึ่ง ชิ้น รับต่อส่วนลดแทนเงินสดมูลค่า สองร้อย บาท ส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส หลังรับพัสดุทันที เอาไว้ใช้เป็นส่วนลดครั้งถัดไปได้เลย ทั้งหมดนี้นาฬิการวมของสมนาคุณกว่า สอง พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้จัดให้คุณในราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาท ใช่แล้วค่ะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทาง ได้ของก่อน จ่ายเงินทีหลัง สั่งด่วนๆเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัด ราคาดีๆแบบนี้ห้ามพลาด